อ้าวละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่โคตรน่ารักของทางช่องเรานะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Slendy Tubby ไม่มีใครขอมาผมอยากเล่นเอง ซึ่ง ซึ่งเพื่อนผมก็มันแบบ ขี้ขลาดครับเขากลัวมากเลย ผมก็ตกใจนะ เขาแบบ บอกให้ผมบอกเขาขอวางสายไป ตอนนี้ผมตามหาซับบี้คาสตาร์ดนะครับ ไม่ได้ตามหาผี ถ้าตามหาผีผมผมคิดว่าผมน่าจะเจอผีไปแล้วแหละ ห้ามย้อนกลับ แต่ผมจะย้อนกลับ เพราะถ้าเกิดย้อนกลับมันก็จะเจอ อยากรู้ว่าตอนเช้าไข่เนี่ยมันแบบ แบบเป็นแบบนี้บ้าง ตอนเช้าไข่แล้วหมอกเยอะแบบ เป็นแบบเนี้ย อย่ามาเซอร์ไพรส์มาต้องไอ้มาไกลสัตว์สัตว์ขาดแค่เยอะนะเงี้ยมันนั่งแข็งขาดแข็งคนรักแต่แต่ไม่สนงานที่ควายมาอะไรหรือฉันยังเกือบเลย คัสตาร์ด เราห้ามมองหลังนะครับทุกคน โอ้โห ทำไมต้องมาติดเงินเขา เวลาเจอมันก็ให้แบบกระโดดดึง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 เอาไว้นะครับทุกคน เพราะการทำแบบนี้คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วแหละ แม่ตาบอดหูดี โอ้โห ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ผมกระโดดผมกดกระโดดรัวๆเลย โห นี่คือแบบน่ากลัวจนเงียบอะ อาสโด โอโตคุตาโว โคโนโก ผมเชื่อว่าถ้าผมหยุดผมจะตาย ทุกคนเชื่อไหมครับ ตอนนี้ต้องการบ้านต้องการที่สุดเลยที่สุดคือบ้านอะ บ้านคือที่สุดของฉัน ฉันรักบ้าน ทับบี้คัสตาร์ดเขาเก็บก่อน โอเค โอ้ทุกคน my god คือถ้าใครแบบที่ไม่ใช่ผู้ติดตามมาเห็นคลิปนี้เนี่ย ขอนะครับ โอ้ไปติดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ย โดนผีหลอกแน่ ผีหลอกแน่นอน ถ้ามันติดแบบเนี้ย ยอมตายก็ได้นะ ถ้าคือมันจะหาคำที่คัสตาร์ดยากขนาดเนี้ย คน สามารถพิมพ์บอกเกมที่จะให้เล่นได้นะ แต่ว่าเครื่องเขาก็เกมเยอะอยู่แล้วแหละ ถ้าโหลดมาเดี๋ยวเขาลบเลยนะ ไม่ใช่สิโหลดมาเดี๋ยวจะเล่นพอเล่นแล้วก็ลบ ถ้าเกิดใครสายตาดีในหมอกนี่ ช่วยมองข้างหน้าเผื่อบางทีอาจจะได้เห็นบ้านช่วยบอกผมด้วย ถ้าเกิดรู้โอ้บ้าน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 แสนรักบ้านแสนรัก เจอพื้นที่ปลอดภัย นะครับทุกคน ไฮคาบิคาสตา ว้ายผีเข้ามาไม่ได้ โอ๊ยแป๊บนึงนะทุกคนปวดฉี่ เดี๋ยวไปฉี่ก่อน